ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ตอนที่ สิบเก้า วันที่ทุกคนพูดความจริงของตัวเอง ห้องประชุมใหญ่กว่าที่คิด แต่ไม่ได้อุ่นขึ้นเลย แอร์เย็น ไฟขาว ไมโครโฟนวางเรียงเป็นระเบียบ เหมือนทุกอย่างพร้อม ยกเว้นใจของคนบนเวที ผู้เข้าร่วมไม่ได้เต็มห้อง แต่ก็ไม่โล่ง เป็นจำนวนคนที่พอจะทำให้รู้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะกลุ่มอีกต่อไป หมอนพจน์และนั่งอยู่ริมเวที ไม่เปิดเอกสาร ไม่เตรียมสไลด์ เขารู้ดีว่า วันนี้ไม่มีอะไรต้องอธิบาย นอกจากสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่แล้ว แต่ไม่เคยพูดออกมา ไหมเป็นคนแรกที่ถูกเชิญขึ้นพูด ไม่มีตำแหน่งนำหน้า ในป้ายชื่อเขียนแค่ว่า ไหม ผู้ทำงานในคลินิกสัตวแพทย์ เธออ่านแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะจับไมโครโฟน หนูไม่ได้มาพูดเรื่องกฎหมายค่ะ เสียงเธอเรียบ ไม่สั่น แต่ไม่มั่นใจ หนูแค่อยากเล่าว่า หนูทำงานอะไรบ้างในแต่ละวัน เธอเล่า ตั้งแต่การเตรียมเครื่องมือ ดูแลสัตว์พักฟื้น ฉีดยาตามคำสั่ง บันทึกเวชระเบียน รับเงิน ตอบคำถามเจ้าของ ทุกอย่างที่คลินิกเดินต่อได้ โดยไม่มีใครเรียกมันว่าหัตถการ หนูไม่เคยตัดสินใจแทนหมอ ไม่เคยรักษาเอง ไม่เคยฉีดยาเองโดยไม่มีคำสั่ง เธอหยุดนิดหนึ่ง ก่อนจะพูดต่อ แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดปัญหา หนูไม่รู้ว่า หนูเป็นใครในกฎหมาย ในห้อง ไม่มีเสียงซุบซิบ ไม่มีเสียงถอนหายใจ มีแค่ความเงียบ ที่เหมือนทุกคนกำลังคิดถึงใครบางคน ที่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ หมอนพจน์และเป็นคนถัดไป เขาไม่พูดถึงมาตรา ไม่อ้างเลขกฎหมาย เขาพูดช้าๆ เรามีช่องทางตามกฎหมาย ที่เปิดไว้แล้ว คือใบอนุญาตชั้นสอง เขามองไปที่นักศึกษาด้านหน้า แต่เรากลับไม่ใช้ แล้วไปสร้างสิ่งที่กฎหมายไม่เคยเขียนถึง เขาไม่ได้ถามว่าใครผิด แต่ถามต่อ ถ้าเราเชื่อในกฎหมาย ทำไมเราไม่เริ่มจากสิ่งที่กฎหมายให้มา คณบดีพูดเป็นคนสุดท้าย น้ำเสียงหนัก แต่ไม่ป้องกันตัว สถาบันการศึกษา สอนให้เด็กทำงานได้จริง แต่ไม่สามารถให้สถานะเขาได้ เขาหยุด นี่คือความล้มเหลวร่วมกัน ไม่ใช่ของใครคนเดียว ช่วงถามตอบ ไม่มีคำถามเชิงเทคนิค ไม่มีใครขอสูตรสำเร็จ มีแต่ประโยคที่ขึ้นต้นว่า ถ้าอย่างนั้น เราควรทำยังไง ไม่มีใครตอบได้ชัด แต่เป็นครั้งแรก ที่ความจริงของแต่ละฝ่าย ถูกวางไว้บนโต๊ะเดียวกัน ไม่ซ้อน ไม่ทับ ไม่หลบ ฝ้ายนั่งฟัง เธอไม่ได้รู้สึกโล่ง แต่รู้สึกว่า อย่างน้อย วันนี้ ความงงของเธอ ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไป